มาเบิ่งนะคะทุกคนว่าวันนี้เปียวกินข้าวกับอิหยัง นี่ก็เป็น ข้าวที่เปียว อ่า หุงไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะมันแข็งเปียวก็เลยเอาไปอุ่นเนาะค่ะในซึ้งหนึ่งแล้วก็กินกับอาหารเก่าที่เปียวกินเมื่อวานเนี่ยค่ะเปียวผัดอ่ากะเพรา ผัดกะเพราใส่บักถั่วแน่แล้วก็ใส่ผักเนาะค่ะเอาไว้ในตู้เย็นเนาะค่ะแล้วก็หอยเนี่ยเป็นหอยต้มสุกแล้วเนาะค่ะเขาแพ็คมา ในช่องแข็งก็ซื้อมาเฮ็ดกินนะคะอันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะ กุ้งแบบนี้จะเป็นกุ้งที่ลวกสุกแล้วแล้วเขาก็เอา ฟิตน้ำแข็งมาขายนะเนื้อเขาอร่อยมากเลยนะคะคนอยู่นี่นิยมเอามาเฮ็ดแซนด์วิชกุ้งนะคะมันจะออกรสชาตินัวๆนะคะกินกับข้าวก็อร่อยนะคะเดี๋ยวชอบ หรือว่าส้มตำจริงๆค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นเบอร์เกอร์ปลานะคะพอดีเปียวล้างตู้ตู้แข็งนะคะแล้วเปียวเห็นอาหารอันใดมันหลายเปียวต้องรีบออกมากินนะคะเพราะว่า ของพวกนี้ถ้าซื้อมาเกินสามเดือนถึงหกเดือน รสชาติอาหารมันจะ บ่อร่อยนะคะจะสูญเสียความ อร่อยในอาหารแล้วก็โภชนาการนะคะ นี่ค่ะเมื่อวานที่เปียวล้างช่องแข็งเนาะค่ะตู้ช่องแข็งตรงของเนี่ยค่ะเปียวก็จะเลือกออกมาว่าอันใดเปียวจะต้องกินก่อนเปียวก็เอามาไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะแล้วพวกอันผักผลไม้พวกนี้นะคะเป็นผลไม้ที่เปียว เก็บมาในช่วงหน้าร้อนนะคะเอาแช่แข็งไว้ถ้ากินต้องกินให้หมดนะคะก่อนที่จะเข้าหน้าร้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะคะอันก็เป็นบลูเบอร์รี่นะคะนี่ นี่แหละค่ะ เต็มเลยค่ะต้องกินให้หมดก่อนกลับ สวัสดีจ้าทุกคนเจอกับเปี่ยวอีกแล้วเนาะค่ะสาวอีสาน Life in Sweden นะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาอีกสิบห้านาทีสิบเอ็ดโมงค่ะเปี่ยวหิวข้าวหลายนะคะทุกคนเปี่ยวก็ฟ้าวกินเนาะค่ะ อันกลัวสิรู้ตัวว่าเจ้าของหิวข้าวก็จนว่าสั่นดดๆหรอกค่ะ <laughs> ช่วงนี้ ก็จักว่าเฮ็ดอีหยังเนี่ยธุรกิจพันล้านค่ะทุกคนวางแผนอันโครงการหลายหลายสิกลับบ้านได้ค่ะทุกคนให้เฒ่าแม่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้ท่าตะลิโตนสัตว์ใส่ให้เพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ล่าสุดก็ให้เพิ่นเลี้ยงปลาซิวไว้ <laughs> ก็สิไปกินปลาซิวน่ะแหมค่ะนี่แหละค่ะคนบ่ได้กลับบ้านหกปีแล้วค่ะทุกคนก็อยาก กลับไปกินปลาซิวเนาะค่ะก็อยากกินหมกปลาซิวใส่ผักอีตู แล้วก็แม่แล้วก็ปลูกผักกันฮ่องเต้ไว้นะแม่ค่ะตั้งแต่เดือนมกราเนาะค่ะเราก็ได้เก็บกินเปียวบอกแม่ปลูก อยากกินนี่ยังก็ให้แม่ปลูกไว้เลยค่ะแล้วก็ให้แม่กินแล้วก็ถ่ายรูปมาให้เบิ่ง <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนเปียวก็เล่าเรื่องให้ฟังเนาะค่ะว่าชีวิตในต่างแดนเป็นไดก่อนอื่นเปียวก็จะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องน้อยๆของเปียวนะคะ วันนี้เปียวจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะว่าหลานสาวเปียวนะคะ ที่รอการวีซ่าสองอาทิตย์ผ่านแล้วนะคะได้แล้ว แล้วก็ตอนนี้หลานเปียวอยู่สวีเดนแล้วค่ะ มาถึงมื้อวานเนาะค่ะหลานอายุ สิบหก ปีค่ะ เดินทางมาที่สวีเดนนะคะ มาวีซ่าถาวรแล้วก็มาเรียนหนังสืออยู่นี่นะคะแล้วค่ะเป็นอย่างที่น่าภูมิใจนะคะ ที่หลานอยากมาเรียน อยากมามีความรู้อยากมาหาประสบการณ์ชีวิตอยู่ในต่างประเทศนะคะ ก็บ่ค่อยมีไผอยากมาหรอกค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยเขาก็อยากอยู่เมืองที่ร้อนแล้วก็อาหารการกินสะดวกสบายนะคะ แต่ว่าหลานสาวมามาเบิ่งแล้วปีที่แล้วนางมักนะคะ ก็เลยก็เลยขอแม่ให้ว่าแม่เอาหนูไปไวๆหน่อยหนูอยากมาวะนะ <laughs> ก็เลยได้มามาแล้วนั่นแหละค่ะก็เว้าสู่ฟังเนาะค่ะ วันนี้เปียวจะมาพูดเกี่ยวกับอีหยังแม่นบ่คะเปียวเคยรับปากไว้ว่าเปียวจะมาพูดถึงชีวิตเมียฝรั่งท่านหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้เปียวจะพูดให้เป็นวิทยาทานเนาะค่ะ เป็นเรื่องเล่าให้ฟังนะคะว่าเปียวออกมาบอกเฮ็ดหยังเพราะว่ามีบางคนนะคะว่าการมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกอ่ะบ่เห็นลำบากเลย มีกินมีใช้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่าแล้วก็ถ้าเราไปเรียนหนังสือแท้ๆอ่าเราก็สามารถได้เฮ็ดงานดีๆนะคะเปียวจะเล่าให้ฟังเนาะค่ะ ยกตัวอย่างสำหรับคนที่สนใจจริงๆนะคะ คนที่มาอยู่นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ที่เป็นอีหยังที่เปียวสังเกตเห็นตั้งแต่เปียวมาเหยียบสวีเดนแล้วก็สัมผัสด้วยตัวของเปียวเองนะคะ ถ้าเราไปอยู่ในครอบครัวหรือว่าผู้ชายที่ support เราทุกอย่างจังซี้นะคะ มันจะเป็นอีหยังที่ง่ายมาก ยกตัวอย่างเคสน้องคนหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นมาใหม่ เพิ่นคบกับผู้ชายอายุห่างกันค่อนข้างสิบ สิบห้าปีประมาณนี้นะคะเอ่อที่แรกนะเปียวก็มองเบิ่งเปียวก็เอ่อโอ้โอเคบ่รู้นะคะว่าเขาอายุห่างกันหลาย เพราะว่าหน้าตาอีหยังบุคลิกเขาคือเขาแบบเขาไปกันได้นะแม่ค่ะฝรั่งบางคนถ้าโตโตบ่ค่อยสูงเท่าไหร่เขาจะเบิ่งบ่ค่อยรู้อายุนะคะก็จะเบิ่งอ่อนกว่าวัยจังซี่นะคะแล้วก็น้องเพิ่นก็ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่จังซี่นะคะก็เลยเฮ็ดให้เขาบอกง่ายๆเขาปรับตัวเข้ากันได้ง่ายนะคะแล้วผู้ชายก็เลยบอกว่าไปเอาลูกมาอยู่นำมาเลี้ยงมามาส่งเสียเลี้ยงบอกง่ายๆแฟนอายุหลายก็จริงคบกันบ่โดนปีหรือสองปีนี่ค่ะ เอามาอยู่สวีเดนตอนนี้ก็ลูกก็ได้ไปโรงเรียนแล้ว ลูกอายุเก้าขวบค่ะส่ำหลานชายของเปียว แล้วก็บ่อยากให้เมียทำงานลำบากให้เมียอยู่บ้านเป็นแม่บ้านแม่เรือน แล้วก็เรียนหนังสือ เพิ่นบอกว่า อ่าสิ่งสำคัญในชีวิตเธอที่เธอย้ายมาอยู่นี่เธอต้องเป็นหนังสือก่อนน้องก็แชทมาคุยกับเปียวนะคะเปียวว่าแมนแฟนเป็นแฟนดีมากเลยน่ารักมากที่สนับสนุนให้เมียตัวเองเรียนหนังสือเนี่ยค่ะผู้ชายแบบเนี้ยหายากมากนะคะเพราะว่าเปียวยกตัวอย่างให้ฟังนะคะบางคนจะบ่อยากให้เมียไปโรงเรียนจะบ่อยากให้เมียคบเพื่อนนะคะเพราะว่าย่านเมียไปเจอสิ่งดีๆแล้วก็ เอ่อทิ้งตัวเองหรือว่าอย่างนี้นะคะก็จะมีหลายเคสนะคะเพราะว่าพี่อย่างเปียวก็รู้ก็เปียวรู้จักคนไทยหลายค่ะแต่ว่าผู้ชายบางคนนะคะจะอันเป็นคนที่ค่อนข้างบ่อยากให้เมียคบ เจอกับคนอื่นจังซี่นะคะแบบบ่อยากให้เข้าสังคมเพื่อนจังซี่นะคะ แต่ผู้ชายอ่าหลายคนกับแบบว่าอยาก support เมียเต็มที่ให้ไปโรงเรียนให้เรียนหนังสือค่ะ ถ้าเฮามาอยู่แล้วสามีหรือว่าครอบครัว สามีดีใส่ใจเฮาแล้วก็สนับสนุนเฮานะคะมันจะทำให้เฮารู้สึกอบอุ่นเหมือนเฮามีครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งอยู่ในเมืองนอกจังซี่นะคะมันก็จะเฮ็ดให้เฮาค่อนข้างง่ายกับการใช้ชีวิตอยู่นะคะปัจจัยสำคัญคือครอบครัวแล้วก็คนใกล้ชิดนะคะเพราะว่าเฮาจากมาจากอันเฮามาจากบ้านเฮาเฮาเหงานะคะนี่แหละค่ะเพิ่นก็เลยเล่าสู่ฟัง แล้วถ้าแฟนของเฮามีงานทำเขา support เรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องกินความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายขึ้นนี่ก็คือข้อดีอีกข้อนึงนะคะ ถ้าคิดตามหลักความเป็นจริงถ้าสามีฝรั่งตกงานหรือว่าบ่มีงานทำหรือว่าป่วยจังซี่นะคะ เอ่ออันนี้บ่ได้ว่าไผแต่เล่าสู่ฟังว่ามันก็ค่อนข้างยากสำหรับผู้หญิงนะคะ แต่ก็บ่แม่นอ่าเรื่องที่แบบว่าอ่า อิหยังเขาเอิ้นว่าอิหยัง ก็บ่แม่นว่าจะเป็นไปบ่ได้จังซี่นะคะแค่เฮา จะต้องเข้มแข็งให้มากแล้วก็ ช่วยพยุงกันไปแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินมันก็จะค่อยๆเกื้อหนุนกันนะคะ อันลางคนก็ว่าถ้าหาแล้วอืมบ่รวย ก็หาใหม่มันบ่แม่นเรื่องง่ายค่ะการหาใหม่ถ้าหาไปแล้ว ผู้ชายในเมืองนอกบ่แม่นว่าเจ้าเลิกแล้วเจ้าแล่นไปอยู่นำเขาเขาเอาเจ้าตกแต่งเจ้าปูเลี้ยงดูปูเสื่อบ่แม่นจ้ะลางคนน่ะล่อล่อมามาอยู่นำกันพอไปอยู่เสร็จแล้วเบื่อเฮาก็ปาเฮาทิ้งก็เอาคนใหม่ มีให้เห็นเยอะแยะมากมายนะคะแต่ สิ่งหนึ่งเลยที่สำหรับเปียวมองเห็นนะคะคือ ความมั่นคงของอ่าตัวเองนี่แหละค่ะสำคัญอันดับแรกเลยถ้าเฮามาอยู่แล้วแล้วเฮาเข้ากับผู้ชายบ่ได้หรือว่ามีปัญหา มากมายแต่ว่าเฮายังอยากอยู่ที่นี่อันดับแรกเฮาต้องเรียนหนังสือค่ะต้องมีความรู้อย่างสื่อสารบ่ได้ก็แค่เข้าใจว่าเฮาต้องติดต่อ กรมช่วยเหลืออยู่ใด สื่อสารไปโรงพยาบาลเฮ็ดจั่งใดจังซี่นะคะ เปียวเคยอยู่จุดนั้นมาก่อนจังซี่นะคะ เปรี้ยวถึงเข้าใจว่ามันบ่แม่นเรื่องง่ายที่เฮาอ่ะ มาอยู่ในต่างประเทศถ้าสามีหรือว่าแฟนบ่สนับสนุนเฮา เฮาต้องหากินด้วยตัวเองแล้วเฮาต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ แต่เปรี้ยวเห็นสาวไทยหลากหลายท่านนะคะ เข้มแข็งมากลางคน สามีบ่ได้เป็นใจที่จะสนับสนุนหรือ support จังซี่นะคะก็ทำมาหากิน มีเคสเคสหนึ่งนะคะ ที่เปียวรู้จักเพิ่นมาอยู่ใหม่เนาะค่ะ เพิ่นบ่ทันได้มีงาน เพิ่นแค่มาลองเบิ่งว่าเพิ่นจะอยู่ได้หรือเปล่า แล้วเป็นช่วงที่โรคนะคะโรคมานะคะแล้ว เพิ่นบ่สามารถกลับได้เพราะเพิ่นป่วยนะคะ เพิ่นป่วยป่วยรุนแรงมากนะคะแล้วก็หมอบ่ให้เดินทางนะคะ มีกระดาษจากหมอเป็นลายลักษณ์อักษรเลยบ่ให้เดินทาง เพิ่นบ่สามารถนั่งเครื่องได้โดนๆนี่ก็คือเรื่องราวนะคะ จนเพิ่นป่วยหนักแฮงนะคะแล้วก็ แฟนเปียวเห็นแล้วสงสาร แฟนเปียวก็เลยบอกว่าเธอฉันอยากช่วยเหลือเขาเนาะค่ะเนาะ เคสนี้เปียวเคยออกมาพูดเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ ดังมากใน ประเทศสวีเดนช่วงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังจังว่าดัง เพราะว่าได้ออกหนังสือพิมพ์ด้วยนะคะ เอ่อเป็นหยังว่าที่เพิ่นมานี่นะคะ แล้วเพิ่นมาวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ มาแต่งงานกับแฟนแล้วก็จะจะกลับนะคะ แต่ว่าเพิ่นมาป่วยกระทันหันเนาะค่ะ มันเป็นช่วงโรคมาโรคมามันก็มีอีหยังหลายอย่าง แล้วก็แฟนเพิ่นนี่ติดต่อนะคะ ติดต่อที่จะสถานทูตแล้วก็ติดต่อประกัน แล้วก็คือจะกลับบ้านนะคะ แต่กลับบ่ได้เพราะว่าเพิ่นป่วยหนักแฮงนะคะ จนหมอบ่ให้เดินทางนะคะ ถ้าเรื่องนี้นะคะบ่เกิดกับคนใกล้โตหรือคนที่เขารู้จักเขาจะบ่เข้าใจเลยค่ะว่าสถานการณ์และเหตุการณ์ต่างๆนะ มันเป็นแบบใดจังซี่นะคะ คือเดี๋ยวเรามาฟังกันคลิปหน้าเนาะค่ะว่าเหตุเกิดเป็นจังใดแน่แล้วก็เพิ่นจะผ่านเรื่องราวนี้ไปได้จังใดนะคะ นี่แหละค่ะคือเรื่องเล่าของสาวไทยในต่างแดนนะคะ ชีวิตในต่างแดนยากจริงหรือเปล่านะคะ อยู่ที่แต่ละบุคคลเนาะค่ะอยู่ที่ความพร้อมของแต่ละครอบครัวนั่นเองนะคะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะถ้าชีวิตเฮาอยากให้อยู่ได้นะคะเฮาต้องเป็น คนที่พึ่งพาตัวเองค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะค่ะเนาะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปค่ะ ผู้หญิงก็ต้องมาเป็น working woman นะคะ ออกทำงานนอกบ้านแล้วก็เป็นภรรยาที่ดูแลครอบครัวแล้วก็วางแผนการใช้เงิน เพราะว่าถ้าเขาตามใจแฟนนะคะ แฟนก็จะตามใจเขาจนเกินไป แล้วก็จะเฮ็ดให้ระบบการเงินในครอบครัว อ่ารั่วไหลนะไหมคะถ้านี่เป็นแค่ความคิดส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะว่าเปียวจะมาเล่าเกี่ยวกับอีหยังเปียวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามา support ช่องน้อยๆของเปียวนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ บ๊ายบาย